ครับวันนี้เรามาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ จากสำนวนค่าวที่เป็น แบบภาษาปริวรรตแบบที่สามแล้วนะครับ ก็คือตามสำเนียงกำอู้หรือกำพูดนะครับ เราลองมากอยเลยนะครับ ลู่กั๋นเยียะหยังนะครับลู่ ลู่นะครับ อ่าก่อนอื่น ท่านจะต้องรู้นะครับว่าอ่า กำนั้นเป็นเสียงอะไรอย่างนะครับท่านจะใช้อักษรสูงหรืออักษรต่ำนะครับ อักษรสูงนะครับก็คือ เสียงจัตวานะครับกะคะกะอย่างนี้นะฮะกะ คะอย่างนี้นะฮะอันนี้ เป็นอักษรสูงนะฮะอย่างตัวละเนี่ยเป็นอักษรต่ำนะครับเสียงตรีนะครับมา อักษรสูงนี่จะใช้ในในกรณี เสียงเอกนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับเสียงจัตวานะครับอักษร ต่ำนะครับ จะใช้ในกรณี เสียงสามัญนะครับเสียงโทปกตินะครับและเสียงตีนะครับแบ่งกันนะแบ่งคนละสามเสียงนะครับ ลู่นะครับ ลู่เป็นเสียงโทนะครับเพราะนั้นจะต้องใช้ ตัวละนะครับ เสียงตัวละตัวนี้เป็นอักษร อักษรต่ำนะครับแต่เสียงละมันเสียงสูงนะครับเสียงตรีนะครับ อักษรต่ำนะฮะชื่อว่าอักษรต่ำนะ ลู่นะครับ ลู่ก็ ไม่เยาะฮะก็ลู่เลยนะครับลู่กันนะครับ กันเสียงจัตวาใช้ตัวกะนะครับ กันนะครับ เนี่ยหยังนะครับเนี่ยยอนะครับเนี่ยเนี่ยนะฮะเนี่ยเสียงเนี่ยหรือเนี่ยนะครับอืม เนี่ยเนี่ยอ่าใจตัวเนี่ยนะครับอ่าใจตัวหน้านะตัว อ่าตัวเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับ บางครั้งก็เขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่สำนวน ท้องถิ่นนะครับ บางครั้งเปิ้นจะเนี่ยหรือเนี่ยเนี่ยอ่า เนี่ยหรือเนี่ยอ่ามันก็ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับได้นะครับอ่าถ้าเนี่ย ถ้าเนี่ยเขาก็ให้มันสระเอียนะครับอ่าให้มันเป็นสระเอีย ก่อนนะครับแล้วก็เป็นสระเอียนะครับ อ่า อันนี้สระเอียนะครับอ่า อ่า เนียนะครับอืม อย่างไอ้เนียนะครับอืม สระเอียนะฮะอ่า อ่า อันนี้เนียเนียนะครับมาเนียนะครับเนีย ครับเนีย เนียหยังนะครับ หยังนะครับตัวยอเหมือนกันนะหยังนะครับ ใช้ตัวหยะนะครับอ่าตัวเนียเนี่ยมัน เสียงตีนะครับใช้ตัวหยะนะครับอ่า หยังหยังเสียงจัตวาใช้ตัวหยะนะครับอ่าก็ใช้ตัวหยะก็คือเอาตัวหะก็ตัวหยะเนี่ยนะครับมาผสมกันนะครับอ่า มันก็จะเป็นตัวหยะอย่างอี้นะครับอ่าอย่างอี้นะครับอ่าแล้วก็สะกดไปนะครับ ไม้สัตว์ ตัวงะมันก็หยังนะครับตัวนี้อ่านว่าหยังนะครับ แต่ถ้าเขาจะเขียนด้วยอ่าตัวอยแล้วครับตัวอะครับตัวหยะนี่แล้วครับอืมถ้าเขียนอย่างอี้แล้วครับ อ่าปยานมันเป็นตัวอยอย่างอี้นะครับอ่า อ่าตัวนี้ตัวนี้อ่านว่ายังนะครับยังอ่ามันมันยังมาได้นะครับอ่ามันยังมันจะยังนี่มาได้นะครับ ตัวนี้อ่านว่ายังนะครับมาเพราะว่า อ่าตัวอยเป็น เสียงเป็นอักษรกลางนะครับยังนะครับยัง เพราะนั้น หยังอ่าหยังนี่คือสำเนียงล้านนานะครับเนียหยังนะครับเนียหยังนะเอาตรงสำเนียงเลยนะครับอ่าลู่กั๋นเยียะหยังนะครับ กะลียุกนะครับอ่ากะลีอ่า อันนี้มันเป็นภาษากะลีนี่มันเป็นภาษาชาวบ้านนะนะครับ พื้น <coughs> พื้นรากศัพท์มันก็มาจากกาลีนะครับกาลีเนี่ยนะครับกาลีนะฮะ กาลียุคนี่นะครับกาลียุคนะครับ ทีนี้เขาจะมาเขียนว่าเป็นกะลี กะลี ความจริงมันรากศัพท์มันก็มาจากไอ้กาลีนี่แหละครับมา ภาษา กาลีเนี่ยแหละครับ ในภาษา ทางไอ้บาลีทางไอ้อย่างเนี้ยกาลีก็คือ ก็ไม่ต้องแปลแล้วครับกาลี แต่เขามาเขียนเป็น ภาษาชาวบ้านนะครับที่เปิ้นอู้กันนะกะลี กะลียุกนะครับกะลีเขาก็เอาไม้กะไม้กาออกเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นกะแล้วนะครับ กะลียุกนะครับยุก ยุกอ่ายุกนะครับ ยุกเสียงตีนะครับเสียงตีใช้ตัวเนี้ยนะครับอ่ายุกนะครับอ่า อ่ายุกนะครับ อ่ายุก ถ้าจะใช้ออยแล้วครับ อืม เป็นยุคเนาะ อืม มันบอกค่อยชัดนะครับยุคยุค มันก็คงจะได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมันเป็นภาษาอักษรกลางนะครับยุคยุคแต่มันก็ มันบอกค่อยชัดนะครับอย่างนี้นะเอายุคดีกว่ายุคยุค กาลียุคนะครับ ผูก ผูกเสียงเอกนะครับใช้ตัวพระนะครับพระอักษรสูงนะครับ ผูกคน ตั้งผองคนตัวคะนะครับคน เสียงคอแล้วก็ใช้ตัวคะเลยนะครับอืมคน ตั้งผองอ่าตั้งเสียงตีนะครับใช้ตัวตะนะครับอืมตั้งนะครับ ตั้งผองเสียงจัตวาใช้ตัวพระนะครับ นะ ลู่กันเนืองนองลู่ ลู่ก็คือแย่งชิงกันนั่นนะครับลู่นะครับไม่ใช่ว่าลู่วิ่งนะครับมาทาง ภาษาไทยว่านะครับลู่ ลู่ก็แย่งแย่งกันนั่นนะครับ ลู่กันนะครับ กันเสียงจัตวาใช้ตกกะนะครับเนืองนองเนือง นองเสียงสามัญนะครับใช้ ตัวนะนะครับเนือง เนืองนองนะครับ บ่มีศีลห้าบ่มีนะครับบ่ ครับอืม บ่อ่าอันนี้มีตัวอย่างนะครับบ่นะครับบ่บ่มีไม้อ่าอะกันย้อนนี้นะครับอย่างนี้มันบ่อน้ำนะครับอ่าบ่อน้ำบ่มีนะครับบ่มีอ่ามีกับตัวมะนะครับไม้กี่กับมีแล้วนะครับอ่า แต่ในโบราณเปิ้นอ่าเปิ้นเอาสองกำนี้มารวมกันนะครับอ่าบ่มีเนี่ยนะครับบ่มีนะครับอ่า บ่มีเปิ้นก็จะเอาไม้กี่มาไว้ทางบนตัวตัวบะนี่นะครับอ่าอย่างนี้นะฮะตัดไอ้ ไม้กังอ่าไม้เยาะออกไปฮะให้มันเหลือเจ้าอี้นะครับอ่าไม้กี่อยู่ข้างบนนะครับอ่าเสร็จแล้วก็เอาตัวมะนะครับอ่าตัวมะเนี่ยไว้ไว้ทางลุ่มให้เป็นหางอย่างนี้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ อย่างนี้อ่านว่าบ่มีนะครับบ่มีนะครับเป็นคำพิเศษนะมาจากโบราณนะครับเปิ้นเปิ้นเขียนกันนะฮะ บ่มีศีลห้าศีลนะครับอ่าศีลนี่ ถ้าเราจะใจเป็น อืม อ่าเป๋นสันสกฤตมันก็จะเป๋นอย่างอี้แหละครับอ่า ศีลเนี่ย อ่าศีลนะมันก็เป๋นสันสกฤตนะครับอ่าเฮาเฮาเฮาเขียนนักไปทางบาลีนักไปทางบาลีนะฮะถ้าบ่บ่จำเป็นได้ได้เฮาบ่สันสกฤตนะครับ ก็ตัวสะเนี่ยแหละครับอ่าตัวนี้แหละครับที่เปิ้นใจในอ่าใบลานใจในอ่า โบราณมาต่างๆพวกก็ใจตัวนี้แหละครับตัวสะนี่แหละครับอืมอย่างเงี้ยนะครับศีลนะครับ ศีลห้าเสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัวหะนะครับอืมห้าห้าครับอย่างเงี้ยนะครับ บ่อละอายตนบ่อนะครับบ่อ ละอายอ่าละอ่าละกับตัวนี้แหละครับละอายนะครับอายตัวอะนะครับ อืมละอาย ตนนะครับตนเสียงจัตวานะครับ ใช้ตัวตะนะครับอืมตนนะครับ อืมอย่างนี้ก็ตนนั่นนะครับมันมันมีไม้จัตวาอย่างแล้วนะครับมันมันเป็นตัวตะนะครับ ตัวตะมันเสียงจัตวาอยู่แล้วนะครับเมื่อประกอบ สะกดด้วยตัวนะตัวนอแล้วนะครับมันก็ตนเลยนะครับอ่าบ่ต้อง มีไม้ อ่าจัตวาอย่างแล้วนะครับหันผลอยู่หน้าหันนะครับ เสียงจัตวานะครับหันนะครับอ่าใจตัวหะนะครับหัน หันผลนะครับอืมเสียงจัตวาใจตัวพระนะครับ ผลนะฮะอ่าตัวละ อ่าหรือหรือจะเอาตัวหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าอี้ก็ได้นะครับหามผลนะครับ บ่มีปัญหานะครับอ่าหรือจะเอาตัวละก็ได้นะครับอ่า ผลนะครับอ่าเอาให้มันงามหน่อยหันผลนะหันผลอยู่ อ่าอยู่เสียงยอยักษ์ไทยแล้วนะครับ ต้องใจตัวอยนะครับอยู่นะครับอยกับตัวอะกับตัวเนี้ยเนี่ยนะครับปยานนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ ไม้โกไม้เอกอ่ะไม้เยาะลงไปอยู่นะครับอ่านว่าอยู่นะครับอยู่หน้าเสียงโทพิเศษนะครับใจตัวนะนะครับ อ่าหน้าอ่าหน้า ไล่คว้ามาไล่ เสียงโทนะครับอืมไล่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 อ่าเสียงใจตัวละนะครับเสียงโทใจตัวละ อักษรต่ำนะครับอืม คว้านะได้ยินเสียงคว้าแล้วนะครับใจตัวข้าเลยนะครับมาคว้านะครับ ตัววะกำ อ่าคว้าอ่ามา เสียงสามัญนะครับใจตัวมะนะครับอืม แย่งแย่งยึดนะ แย่ง แย่งแย่งยึดนะครับมาใจตัวเนี้ยนะครับแย่งเสียงโทนะครับ แย่ง ยึด อืม อ่าขอโทษด้วยนะครับอืมมัน วัด เล่นเลย เงี้ยงยึดนะครับมาตัวเนี้ยนะครับอืมยึดเสียงตีนะครับอืม เสียงตีใจ ตัวเนี้ยนะครับอืม ถ้าเป็นโบราณบอกใจไม่กือนะครับอืม อ่า พวกก็อ่านยึดเหมือนกันนะครับอ่านยึดเหมือนกันนะแต่มันพูดถึงว่าตามหลักภาษาแล้วมันก็คงจะบ่ถึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้กือมันก็คงจะยืดยืดนะครับยืดก็เสียง เสียงโทนะครับอ่าเสียงโทปกตินะครับมันจะได้เท่านั้นนะครับไม้กือกึกับกือเนี่ยฮะ เพราะนั้นเอาเขียนให้ถูกแล้วกับไม้กือนะครับไม้กือมันจะยืดนะครับ อ่ามันจะยืดนะครับอ่ามันถึงยืดนะเสียงตีนะครับ ถ้าใจไม้กือมันก็แค่ได้เสียงโทนะครับอ่าถ้าอู้ถึงตามหลักภาษาแต๊ๆแล้วนะครับ แต่โบราณพวกก็ใจมานะครับใจร่วมกันมานะครับไม่กือไม่กือเนี่ยเปิ้นบ่ถือกันนะครับอ่าแต่ เอาสมัยใหม่เอาเอามันถูกถูกตามหลักเนี่ยนะครับตามหลักภาษานะครับ ทุกต่างวิถี อ่าทุกต่างวิถีอ่าทุกนะครับ ทุกก็สมมติว่าเอาใจตัวตะนะครับ อืม โบราณเปิ้นก็เปิ้นก็เขียนนะครับอย่างนี้นะฮะ เปิ้นอ่านได้จัง ทุกหรือตุกนะครับอ่าเปิ้นอ่านได้นะครับ <coughs> ถ้าสมมติว่าเราจะเขียน อืม แถมแบบนึงอืมมันจะมีสำนวนแถมอันก็คือจุนะครับอืม อ่าจุจุตางนะ อ่าก็เหมือนกันนะครับจุตางนะก็ถือว่า ทุกทางเหมือนกันนะกู้ทางเหมือนกันนะอ่ากู้ทางจุทางทุกทางนะครับ แต่บางครั้งเราก็ปะสำนวน ใน โบราณนะครับในข่าวต่างๆเปิ้นใจตัวทะนะครับอย่างนี้นะครับ ทุกนะครับมาเปิ้นใจอย่างนี้เลยนะครับทุกต่าง ทุกนะครับมา ทุกหมายว่าอ่าในสำนวนแบบนี้มันก็ใกล้เคียงเมื่อสองสามร้อยปีที่แล้วเปิ้นก็ยังเขียนอยู่นะครับทุกทางอย่างนี้นะครับ มันก็แยกมาจากภาษาไทยนั่นแหละครับ อ่าสำนวนสำนวนทุกทุกทางเนี่ยนะครับอ่าทางเขาเอาเขียนทางกัน ตังนะครับทุกตัง ตังก็คือตัวตะนะครับสามัญนะครับอ่า ไม้กานะครับ อ่าเขาจะอู้ถึงสำนวน ตุกทางอ่าหรือทุกทางเบอร์เขียนอีนะหรือจุทางหรือทุกทางอย่างนี้นะครับ อ่าเปิ้นมีเขียนในโบราณนะครับอ่าทุกอย่างเลยนะทุกแบบมีมีเขียนนะครับจะเลือกเอาอันไหนก็ได้นะครับอืม สำนวนอันนี้นะครับ แต่สมมติว่าเอาเอาตัวทะแต้ๆมาเขียนเนี่ยมันก็ออกไปทางไทยหน่อยนะครับ แต่เรานึกถึงนะครับว่าอ่า ไทยมันก็ไทยที่ไหนนะครับมันไทยสุโขทัยเนี่ยนะครับมันก็ มันก็ไทยภาคเหนือนั่นนะครับอ่า เมื่อภาษามันแตกแยกออกมาอ่าจากภาษาไทยนั่นนะครับ มันก็แยกกันออกมานะครับภาษาไทยก็จะไปแบบหนึ่ง ความคิดแนวคิดในการ ในการผันเสียงของตั้งเหนือล้านนาก็ไปทำแบบหนึ่งนะก็ มันก็ยังผสมปนเปกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ เราก็คงบอกว่ากันนะครับ เขาจะใจทุกทุกทางจุทางหรือทุกทางอย่างนี้นะครับก็ ก็บ่มีปัญหานะครับทุกทาง วิถี อ่าวิถี วิอ่าวิ เสียงตรีนะครับใจตัววะนะครับอ่าวิวิถี เสียงจัตวาใจ ตัวท้านะครับวิถีตรงๆเลยนะครับ ภาษาล้านนาสะกดไปเป็นกำเป็นกำเลยนะครับ ไม่ต้องไป อ่าไม่ต้องไปอย่างนักหนานะครับอ่าตัวไหนก็สะกดไปเป็นกำเป็นกำไล่นะครับ ไล่ เสียงโทนะครับใช้ตัวละนะครับ อ่าไล่ ไล่คุยนะครับอ่าคุยนะครับ ใช้ตัวคะนะครับอืมอันนี้มันมันเขียนเป็นภาษา กำอู้นะครับก็ใช้ตัวคอควายนะครับถ้าเอาเขียนเป็นภาษา ปริวรรตแบบที่สองนะครับอ่าป้นเขียนอย่างอี้นะครับใช้ตัวคอคนเนี่ยนะครับอย่างอี้นะครับคุยนะครับอ่าอย่างอี้นะครับอ่าโปรดเข้าใจไว้ด้วยนะอันนี้มันเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามแล้วตามสำเนียงกำอู้เลยนะครับ ตามสำเนียงกำอู้ก็คือนะครับอ่าฟังนะครับฟังฟัง อ่าป้นอู้มาว่าอย่างไรนะอ่าป้นอู้ว่าคุยนะครับก็สะกดเอาภาษาใดมาเขียนเลยนะครับอ่าก็คอควาย วอแหวนสระอีเนี่ยคุยนะครับอ่าคุยกับคุยอย่างนี้แหละนะครับอ่าแต่ภาษาปริวรรตแบบที่สองเปิ้นตรงตัวนะครับเปิ้นใช้ตัวคะคอคนนี่นะครับอ่า เพราะนั้นเราต้องมองหลายจันเลยนะครับอ่าโอเคมันก็ต้องค่อยๆศึกษาไปนะครับ คุยนะครับคุยเขาใช้ตัวคะเลยนะครับอืมอ่าคะตัวนี้นะครับ ตัววะกำอ่า คุยนะครับอ่าตัวนี้มันต้องมีไม้สองนะครับ อืมถ้ามีไม้สองมันก็จะเป็นข้าวีนะอ่าข้าวีนะครับอ่า ตัวนี้มันตัวกล้ำนะครับคุยคุย ไล่ ไล่ปึ๊ดนะครับปึ๊ดเสียงตีนะครับใช้ตัวปะนะครับปะ อ่าไม่กืออย่างนี้นะครับอ่าโบราณเพิ่งใจไม่กือเหี้ยปึ๊ดนะครับปืดนะมันก็กลายเป็นปืดไปนะครับ อาแต่บอกเป็นอย่างเอาปัจจุบันเนี่ยเอาเอาตรงตรงตรงตัวเลยนะครับไม่กือนะครับ ปึ๊ดนะครับอ่าปึ๊ด ไผ่ขวางกั้นไผ่ เสียงจัตวาใจตกผะนะครับ ขวางอ่าขวางเสียงจัตวานะครับใจตกขะนะครับ กั้มก็ตัว อ่าตัววะนะครับขวางนะครับ ขวางกั้นเสียงโทพิเศษนะครับกั้นนะครับใจตัวกะนะครับ กั้น ฟันแตงนะครับฟัน ฟัน เสียงสามัญนะครับใช้ตัวฟะนะครับ ฟันแตง แตงเสียงสามัญใช้ตัวตะนะครับแตง เสียหายบอกกึดเสียอ่าเฮาดู เสียแล้วนะครับอืม เสียงจัตวาใจตัวสะนะครับมาฮะแล้วเรามาดูว่า ไม่เกี่ยก็ไม่เสยนะไม่เกยนะฮะ อ่าเสียเปิ้นมี เปิ้นมีสระอีนะครับในภาษาไทยนะครับอ่าเพราะนั้นภาษาล้านนาเขาก็บ่ต้องมีสระอีไม่กินะครับมา อ่าอย่างอี้นะครับบ่ต้องมีนะฮะมันตรงกันข้ามกันนะครับอ่าเสียนะครับ เสียหายนะครับ หายเสียงจัตวานะครับใจตัวหะนะครับ เสียหายบ่ บ่กึดนะครับ กึดเสียงตีนะครับใจตกกะนะครับอ่าอย่างเอี้ยนะครับโบราณบนเขียนเต้าอี้นะครับอ่าไม่กืออย่างอี้นะครับอ่าไม่กืออย่างอี้นะไอ้เอี้ยมันก็อ่านกืดนะครับกืดนะ แต่ยังไงปก็อ่านกึดอยู่ดีโบราณโบราณปก็อ่านกึดนะครับแต่เขามาเขียนปัจจุบันเขาเขียนให้มัน ตรงหลักภาษานะเขาจะไม่กึเนี่ยนะครับไม่กึนะครับ ไม่กึมันจะเสียงเสียงตรีนะครับกึดนะอันนี้กึดนะครับ ด้านดืด แสวง ด้าน เสียงเอกนะมันก็ตัวนี้มันตัวดะมันเป็นอักษรกลางนะครับอืมก็ด้านนะครับ ด้านดืด อ่าไม่กือนะครับ ด้าน ด้านดืด ด้านดืด แสวง ตัวดะมันมันเป็นอักษรกลางนะครับแสวง แสวง ตัวนี้มันกำ ผสมนะครับเราจะต้องใจ เอามาซ้อนกันแล้วนะครับอ่า ตัวสะนะครับ แสวงอ่ะแหวงอ่ะถ้าเขาเขาแยกกันมันก็เป็นแสวงเนี่ยนะมันก็เขียนยากนะครับเอาตัววะมากั้มลงด้วยนะใส่ไม้สองนะครับอืมอืม ตัวนี้มัน เมื่อเขาใส่ไม้สองนี้แล้วมันมันแยกกำนะครับอืมมันมันแยกตัวสอกับตัววะนี่มันออกคนละเสียงนะครับอืมเป็น เติมใส่ตัวงะไปนะฮะตัวนี้ก็อ่านว่าสะแหวงนะครับสะแหวง สะแหวงนะครับ หมดแหงตายไป หมดนะครับเสียงจัตวาใจตัวมะนะครับมะ หมดนะครับหมดแหงนะครับใจตัวละนะครับแหงนะครับ ตายเสียงจัตวานะครับใจตัวตะนะครับ ตายไปนะครับ เสียงสามัญนะครับใจตัวปะนะครับ บ่ได้หยังสักหน่อยบ่ได้บ่ ได้ อ่าบ่ได้ก็เขียนตัวอี้ก็ได้บ่ต้องมีตัวเนี้ยประกอบนะครับมามันก็ หรือจะมีประกอบก็ตามใจเสียงโทพิเศษนะครับได้ หยัง ตัวเนี้ยนะครับอืม สักน้อย สักอ่าเสียงจัตวาใจตัวสะนะครับสัก น้อย เสียงโทพิเศษใจตัวนะนะครับมาตัวนะคือตัวนี้นะครับ น้อย อ่า อ่ามันมีเสียงน้อยนะครับแล้วก็ไปยานแนมกำนะครับอืม อ่าไม้สองนะครับอ่าบ่ได้อย่างสักน้อยอ่ามันจะมันจะซ้ำทั้งวรรคตรงนี้นะครับบ่ได้อย่างสักน้อยอ่าได้แล้วนะครับ ลู่กันเนียหยัง กะลียุก ผู้คนตั้งผอง ลู่กันเนืองนอง บ่มีศีลห้า บ่ละอายตน หันผล อยู่หน้า ไล่คว้ามา แย่งยึด ทุกทางวิถี ไล่คุยไล่ปึด ไผขวางกั้น ฟันแต่ง เสียหายบ่กึด ด้านดืดแสวง หมดแหงตายไป บ่ได้หยังสักน้อย บ่ได้หยังสักน้อย ก็เป็นจะนี้แล